ครับผมวิธีเซตกล่องเหรียญ CL นะครับผมให้รับเหรียญบาทเหรียญห้าเหรียญสิบนะครับผมอ่าอันดับแรกลูกค้าปัดสวิตช์ไปทาง on ก่อนนะครับ มาดูหน้าจอนะครับผมกดโหมดไปเจ็ดครั้งนะครับ ปรับตัวนี้ให้เหลือหนึ่งนะครับผม กดต่อต่อไปอีกสี่ครั้งนะครับ แล้วก็อัพให้เป็นสิบบาททั้งสามช่องนะครับผม นะครับไล่ทั้งสามช่องนะครับผม จากนั้นทั้งสามช่องเสร็จเรียบร้อยลูกค้าปัดสวิตช์คืนมาทาง off นะครับ วิธีให้รับเหรียญบาทเหรียญห้าเหรียญสิบนะครับอันดับแรกนะครับ ลูกค้าจะมีปุ่มดำนะครับผมซ้ายขวานะครับผมกดคู่พร้อมกันนะครับ อ่าจะขึ้นตัว C นะครับผมอ่ากด บวกทีนึงนะครับถ้าเราจะเอาแต่ละเหรียญก็ กดบวกได้ครับผมนี่เราจะรับสามเหรียญก็กดให้บวกเป็นสามนะครับจากนั้นกดปุ่มด้านบนทีนึงนะครับผม ก็จะขึ้นมา พี หนึ่ง นะครับผม พี หนึ่ง เราเอาเหรียญบาทเราก็กดบวกทีนึงนะครับ กดด้านบนต่อไปต่อไป พี สอง เราจะเอารับเหรียญห้านะครับก็กดเป็นห้านะครับ กดด้านบนทีนึงต่อไป พี สาม เรารับเหรียญสิบก็กดให้เป็นสิบบาทนะครับบวกให้เป็นสิบนะครับ จากนั้นก็กดข้างบนทีนึงนะครับผมหน้าจอจะโชว์ CL นะครับจากนั้นวิธีเซตเหรียญนะครับกดด้านบนสองทีนะครับให้เป็น เอ หนึ่ง นะครับ เอ หนึ่ง เราหยอดเหรียญบาทก่อนนะครับสองเหรียญนะครับ นะครับผมจากนั้นหยอดเหรียญห้าตามด้วยอีกสองเหรียญนะครับผม ตามด้วยเหรียญสิบอีกสองเหรียญนะครับผม หน้าจอก็จะโชว์ CL นะครับผมแล้วเราก็สามารถหยอดดูได้เลยครับผมว่าเหรียญสิบนับไหมนะครับ เหรียญห้า นะครับผมเหรียญบาทนะครับผม